เอาครับ เตรียมทำความสะอาดวัดต้อนรับผ้าป่าสามัคคีครับ อย่าลืมครับวันที่ 18 ผ้าป่าสามัคคีวัดดงนาเพลินครับผม นี่เป็นแนวทางรัฐบาลไทยครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เย็นนี้ เย็นนี้ครับผมครับ มันจะประทันครับ แนวทางรัฐบาลไทยครับผม นี่แหละครับ เอ้า รัฐบาลไทยเตรียมต้อนรับผ้าป่าครับ ให้เชิญญาติโยมมาทำบุญนำด้วยครับ นี่วันที่ 16 เย็นนี้ครับ วันที่ 16 เย็นนี้ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เป็นวันที่ 17 ครับ วันที่ 17 ครับ ไหนได้ครับ อ๋อ วันที่ 17 ครับผม 17 ครับ ลาวพัฒนาครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเนาะ 17 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านได้เลยนะครับผม วันที่ 16 17 ครับผม 16 17 ครับ วันที่ 17 มีลาวพัฒนาครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นะครับ เอา มื้อแลงครับ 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 เฮามารอลุ้นมันลาวพัฒนามื้ออื่นอยู่ครับ นี่ครับ ลาวพัฒนาวันพรุ่งนี้ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ ครับผม ส่วน 52 52 ลืมจริงๆ ครับ โอ้ย ลืมอีกแล้วครับ 52 เนาะ ย้ายมาให้ครับ ตัวเดียวโดดๆ ครับ 52 ครับ โยมแม่เพิ่นมาบอกตัวเดียวโดดๆ ครับ แต่ว่ามันมาอยู่วันที่ 16 ครับ 25 ครับ แต่ว่ามาล่างแม่เพิ่นมาให้ 25 นะครับเนาะ เพิ่นมาให้ 25 ครับผม นี่ ออกเมื่อคืนนี่ครับ ครับผม จากวันเดียวนะครับ เอ้า ก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับ เอา 16/10/68 16/10/68 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เอา 16/10/68 ครับผม ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ญาติโยมครับ อย่าลืมมาทำบุญที่วัดดงนาเพลินนะ วงเล็บดงนาเพลิน วัดธาตุแก้วเนรมิตเป็นวัดใหม่นะครับ เป็นวัดใหม่ อย่าลืมนะครับ มาทำบุญด้วยกันนะครับ วันที่ 18/10/68 18/10/68 ครับผม อย่าลืมมานะครับ 18/10/68 มาเลยครับ ชอบก็ดีก็เรียนอยู่บ้านครับ มาเบิ่งวัดเบิ่งวานำอาจารย์ครับ กำลัง กำลังเตรียมวัดครับ กำลังเตรียมวัดครับ ตัดหญ้าครับ ต้อนรับผ้าป่าสามัคคี ต้อนรับผ้าป่าสามัคคีครับผม นี่นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานครับ เพราะว่ามาตั้งวัดให้แล้ว เฮาต้องเฮ็ดนะครับ เพิ่นมาตั้งวัดให้แล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดเด้อครับ อย่าลืมครับว่าวัดเป็นที่พึ่งของบุคคลสู่ผู้สู่คนล่ะครับ พระเพิ่นก็สงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็ตัดหญ้าครับผม แดดมันร้อน ศาลาครับผม ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าอยู่ทั้งพุ้นแล้วครับ ซอยกันเฮ็ด ซอยกันทำให้มันเปลี่ยนครับ ช่วยวัดวาอารามครับ นี่แหละครับ วันที่ 16 ครับ มื้อแลงครับ เป็นลาว เป็นฮานอยครับ เป็นฮานอยวันที่ 16/10/68 16/10/68 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม 112 112 1211 ครับ 12 1577 2526 ครับ เราก็จัดขัดก็ผ่านไปได้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นแนวทางครับ วันที่ 16 ครับผม วันที่ 17 เราก็รับผ้าป่า ที่ 18 ครับ วันที่ 18 เป็นวันรวม วันที่ 18 เป็นวันโฮม วันรวมผ้าป่าครับ ที่มาจากทางใกล้หรือทางไกลครับ พอได้นั่นครับ ทางอาจารย์อยากได้ไฟพลังแสงอาทิตย์ครับ เพราะว่าวัดเฮาก็บ่มีไฟฟ้าครับ ได้ไฟพลังแสงอาทิตย์นะครับเนาะ ไฟพลังแสงอาทิตย์ใหญ่ครับ ขนาดโน้มผู้ใจบุญใจกุศลติดต่ออาจารย์ได้เด้อครับ ติดให้นะครับ ให้ได้อยู่ครับ นี่ครับ ญาติโยมผู้ใดใจบุญใจกุศลก็ซอยอาจารย์ ฮะ มันมาตายแล้วบ่
มันบ่ได้บาด มันเต้นต่ำ
นะครับ ลาวพัฒนาครับ
บ่บาดดอก
ครับ เอา มาไปอวยไทยทีวีมาเบิ่งไว้นะครับ ย่างไปจะเข้ากันนะครับเด้อ โอ้ย เมื่อย ฮะ อยู่ในไทยเทวีบ่มีหยังครับ บ่มีหยังเลยครับ โอ้ย นะครับ ชอบก็อันครับ เอา เป็นวัดครับ เพิ่นตัดหญ้างอมแง้มดินน้ำมันแล้วครับ พระก็ได้ เออ นะครับเด้อ เออ นะครับ พระเพิ่นก็ตัดหญ้าเตรียมต้อนรับผ้าป่าสามัคคีครับ ก็นั่นครับ เอา ฮะ 58 ครับ พระอาจารย์นิรุต 58 ครับ ฮะ เลขฮานอย ของอาจารย์นิรุต 58 ครับผม ก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะ แนวทางฮานอยทั่วไป ครับผม โอ้ แมวนั่นไหม